เพื่อนๆคะเข้ามาแล้วนะคะ นี่นะคะเมืองปอมเป เมืองในประวัติศาสตร์ Darling drone here drone here this side เมืองในประวัติศาสตร์ เมืองที่ต้องมา ต้องมาในชีวิตหนึ่งต้องมาค่ะ อ๋อ yeah มีห้องน้ำบริการฟรีด้วย เดี๋ยวแม่สมศรีขออนุญาตเข้าห้องน้ำนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะเข้ามา เราต้องเสียเงินเข้า แต่ที่นี่เราไม่ต้องเสียเงินค่ะ นี่ค่ะ ห้องน้ำฟรี สะอาดสะอ้านใหญ่มากห้องน้ำ ก่อนที่เราจะเข้ามาเราต้องเสียเงินเข้าห้องน้ำ แต่พอเราเข้ามาแล้ว เราไม่ต้องเสียเงินเข้าค่ะ คือแบบว่าคนเยอะมากนักท่องเที่ยวเยอะมากพี่น้องคะ คือเป็นเมืองที่เมืองที่แบบว่าเมืองในฝันของพ่อใหญ่ที่แกอยากจะมาเห็นสักครั้งในชีวิต พอมเพ เมืองพอมเพ เมืองในตำนานแห่งอิตาลี เขาก็ยังมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดและก็บำรุงซ่อมบำรุงนะคะ นี่มีเจ้าหน้าที่ทำความเหมือนซ่อมบำรุง
Uh, have you take the Roman already? The Colosseum? The Colosseum. So in that case, we can leave that one because that one is actually not preserved. Just the wall up.
แม่สมศรียังหาพ่อใหญ่ไม่เจอนะคะ ไม่รู้ว่าพ่อใหญ่ไปอยู่มุมไหน พ่อใหญ่แม่สมศรีไม่รู้ไปอยู่มุมไหน เมืองในฝัน แม่สมศรียังหาพ่อใหญ่ไม่เจอนะคะว่า แกออกมาจากห้องน้ำหรือยังหรือว่าแกทำอะไร นี่เรามาดูกันว่าเขาทำอะไรนะคะ เพราะว่าเหมือนเขาทำความสะอาดหรือว่าเขา อ่า บูรณะอะไรสักอย่าง คนก็มายืนล้อมรอบดูเต็มเลยนะคะ ว่า เขาทำอะไรเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะคะ เหมือนเขาบูรณะอ๋อเหมือนเอายางเอาอะไรมายึดไม่ให้ดิน ไม่ให้ดิน ไม่ให้ดิน ไม่ให้ดินหลุดออกมาดินเก่าหลุดออกมาค่ะ นี่เพื่อนๆดูเสา เพื่อนๆดูเสานี้คือเขาบูรณะไปเขาเอาไม้เอาอะไรมาเกาะติด เพราะว่าเมืองเมืองเก่ามาก เป็นเมืองที่เก่ามากคู่ควรแห่งการแบบบูรณะไว้ให้คนรุ่นหลังได้มาเที่ยวชมถึงความเก่าความขลังที่นี่ เพื่อนๆคะ ดูเสาโรมัน เสาโรมันสวยมาก นี่ของเก่าของขลัง แต่ละบ้านแต่ละห้อง นี่ หลังเก่าปกติก็จะมีหลังคาเนาะแต่ว่า ได้ถูก ได้ถูกทำลายลงไปด้วยถ่านหิน ภูเขาไฟ ที่ระเบิดเมื่อ หลายพันกว่าปี ก็ยังหลงเหลือซากให้เราเห็น นี่ค่ะ หลังคาไม่มีนะคะหลังคาไม่มีเลยค่ะเป็นอาคารตัวอาคารโล่งๆแต่ยังหลงเหลือให้ได้ชม เป็นเมืองที่แบบว่ามีความเก่าความขลัง เห็นแล้วแบบว่าสุดยอดมากคือเราต้องมาสักครั้งในชีวิต ในชีวิตเมืองในตำนาน นี่อ่ะนี่ก็จะเป็นเหมือนบ้าน เป็นเหมือนห้องเนาะเพื่อนๆห้องก็ไม่ใหญ่มากนะคะ ดูนะคะ ห้องไม่ใหญ่มากประมาณสองเมตร กว้างสองเมตร สองเมตร ความกว้างความยาวสองเมตรจะได้ แต่ไม่มีหลังคา พ่อใหญ่ค่อยออกมาแล้ว รอตั้งนาน แกไปเข้าห้องน้ำ เพื่อนๆค่ะ อากาศร้อนแต่ว่าเราก็มา เอาให้คุ้มค่าในสิ่งที่เราได้มาเห็น ในสิ่งที่พ่อใหญ่อยากมาเห็น เอาให้คุ้มค่าค่ะ เราก็จะไปดูทุกซอกทุกมุม
So wondering if I
ว้าว เหมือนอะไรสักอย่าง ว้าว ว้าว พี่น้องคะ ฉากในหนังเลย ฉากในหนัง นี่พ่อใหญ่ค่อย เป็นเหมือนคล้ายๆกับสแตน สแตนที่เขาเอาไว้แบบว่ามีผู้ชมนั่ง นั่งแล้วก็เหมือนมีการแสดงข้างล่างอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะคล้ายๆหอประชุม แม่สมศรีก็เรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เราเรานะ ว้าว ว้าว เพื่อนๆค่ะ เราบอกเลยว่าเราว้าวทุกมุม เราว้าวทุกช็อต นี่จะเป็นซากหลงเหลือที่ยังให้ ผู้ชมได้ มาดูได้มาเห็น นี่ฉากในหนัง นี่เป็นฉากจริงที่พ่อใหญ่ แกอยากมาเห็นจริงๆ พ่อใหญ่มาแล้ว พ่อใหญ่มาแล้ว มาเห็นแล้ว เมืองปอมเปขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะเพื่อนๆค่ะ